อี พี ที่หกนี้นะครับคือการแก้สมการโดยการใช้สมบัติการเท่ากันเหมือนกับ อี พี ที่แล้วนะครับแต่ครั้งนี้จะเป็นการใช้สมบัติการเท่ากันของการคูณหรือการหารนะครับครูก็ยังให้น้องเป็นนักสืบโคนันอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามันจะมีเครื่องมือหรือวิธีการในการทำที่แตกต่างกับ อี พี ที่แล้วยังไงมาดูกันนะครับ อย่างโจทย์ข้อนี้เนี่ยครับเป็นโจทย์การคูณนะครับโจทย์ข้อที่หนึ่งบอกว่าเก้าคูณ a นะครับเท่ากับสามสิบหกนะครับ อย่างที่แนะนำไปตั้งแต่ อี พี ที่แล้วนะครับเรามองหาอะไรครับน้องหาตัวแปรเนาะหาตัวแปรเห็นไหมครับตัวแปรแรกก็คือตัวนี้ที่เราเห็นอยู่ก็คือตัว a นะครับตัว a พอเราเห็นตัวแปรแล้ว เราจะต้องทำให้ ตัวแปร อยู่โดดเดี่ยวเหมือนเดิมนะครับ ทำให้ตัวแปรอยู่โดดเดี่ยวในฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับของสมการ ตัวนี้เราจะเห็นว่า a อยู่ฝั่งซ้ายนะครับเราก็เริ่มทำเลย ล็อกโจทย์ก่อนเก้าคูณ a นะครับเว้นที่ไว้นิดนึงนะครับเท่ากับ ฝั่งขวาคือสามสิบหกนะครับ เราต้องการให้ตัว a ตัวนี้อยู่โดดเดี่ยวนะครับจะเห็นว่าข้างๆ a ในฝั่งเดียวกันก็คือเลขเก้านะครับเก้าคูณกับ a อยู่นะครับเราต้องทำให้เก้าหายไปนะครับโดยใช้สมบัติของการหารเข้ามาช่วยนะครับ ครูก็จะใช้ปากกาสีเขียวตัวนี้ นะครับทำการเอาเก้าที่คูณกับ a อยู่มาเป็นเก้ามาหารนะครับซึ่งเหมือนกับ อี พี ที่แล้วนะครับต้องระวังนะครับใส่เก้าหารฝั่งซ้ายแล้วก็ต้องใส่เก้าหารฝั่งขวาด้วยนะครับก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าเก้าตัวนี้ก็สามารถตัดกับเก้าตัวนี้ได้นะครับฝั่งซ้ายก็จะเหลือ a โดดเดี่ยวเดียวดายเลยนี่ปึ๊บ a โดดเดี่ยวเดียวดายเลยฝั่งขวาก็จะเป็นสามสิบหกหารด้วยเก้านะครับสามสิบหกหารเก้าก็ได้คำตอบเป็นสี่นะครับ ข้อนี้ก็ได้คำตอบว่า a คือสี่นั่นเอง จบไปสวยๆมาต่อมาเป็นข้อที่สองนะครับ k หารยี่สิบ เท่ากับหกนะครับ มองเห็นตัวแปรแล้วเนาะตัวแปรที่เราต้องการ เดี๋ยวนะครับ มองเห็นตัวแปรแล้วเดี๋ยวเราจะไฮไลท์ตัวแปรให้ดูก่อน ไฮไลท์ตัวแปรตัวนี้ ตัวตัว k นะครับตัวตัว k อยู่ฝั่งซ้ายเราต้องการให้ตัว k อยู่โดดเดี่ยว เราก็ทำการ กำจัดนะครับไอตัว ที่เป็นยี่สิบอยู่ข้างๆเนี่ย นะครับทำให้ยี่สิบเนี้ยหายไปนะครับ โดยการที่ใช้คุณสมบัติของการถ้าตัวนี้เป็นยี่สิบหารอยู่เราจะใช้สมบัติการคูณนะครับเข้ามาทำการจัดการให้ตัวยี่สิบหายไปครูก็จะใช้ปากกาสีเขียวตัวนี้นะนะครับ แต่เนื่องจากว่าตัวนี้ถ้าเราใส่เป็นเครื่องหมายหารเนี่ยน้องอาจจะดูภาพยากนะครับครูขออนุญาตเปลี่ยนเป็นรูปแบบเศษส่วนจะดูง่ายกว่านะครับโอเคอย่างนี้นะเราเปลี่ยนเป็นท่านี้ไม่แตกต่างกันนะครับไม่แตกต่างก็คือจะใส่เครื่องหมายหารหรือเปลี่ยนเป็นรูปเศษส่วนอย่างนี้นะครับก็ได้นะครับซึ่งแนะนำว่าให้เป็นแบบนี้จะง่ายกว่า เราดูใหม่อีกทีนึงเป็น k หารกับยี่สิบนะครับและเราก็ทำการทำให้ยี่สิบหายไปโดยการเอายี่สิบนี่แหละไปคูณแต่ต้องคูณทั้งทั้งสองข้างนะครับน้อง พอคูณทั้งสองข้างเสร็จมันก็จะ action แบบนี้เลยตัดกันได้นะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นฝั่งซ้ายก็จะกลายเป็นตัว k ทันทีนะครับฝั่งขวาก็จะเป็นหกคูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับก็ได้เป็น เออ ต้องบอกว่าเมื่อกี้หกคูณกับยี่สิบได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ก็เป็นคำตอบ นะครับ ข้อสามนะครับโจทย์บอกว่าเก้าสิบหกเท่ากับสิบสองคูณ m นะครับก็เริ่มต้นที่การดูที่ตัวแปรก่อนนะครับตัวแปรตัวนี้ก็คือตัว m นะครับ พอเราเห็นว่าตัวนี้มีตัวแปรแล้วปุ๊บเราก็เริ่มทำการคำนวณได้เลย เก้าสิบหกลอกไปนะครับเท่ากับสิบสองคูณ m เราตั้งท่าไว้แล้วว่า m คือตัวแปรที่ครูวงกลมไว้เราต้องการให้ตัวแปรตัว m เนี้ยอยู่โดดเดี่ยวนะครับสิบสองที่อยู่ข้างๆเคียงเขาเนี่ยเห็นไหมครับเราต้องทำให้สิบสองหายไปนะครับสิบสองคูณกับ m อยู่เราใช้คุณสมบัติของการหารเข้ามาช่วยเพื่อกำจัดเขาไปนะครับเราก็สิบสองไปหาร จะสังเกตเห็นว่าครูฮิวโก้จะใช้ในรูปแบบเขียนเป็นรูปเศษส่วน มีขีดอย่างเงี้ยหมายถึงการหาร จะทำให้น้องทำคณิตศาสตร์สมการได้ง่ายขึ้นนะครับ พอได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บฝั่งขวาน้องเห็นไหมครับว่าสิบสองตัวนี้กับสิบสองตัวนี้ตัดกันได้นะครับ เห็นแบบนี้แล้วก็เตรียมเฮได้เลยฝั่งขวาเหลือแค่ m ยิ้มยิ้มแล้วครับข้อนี้ฝั่งซ้ายก็จะเป็นเก้าสิบหกหารสิบสอง เก้าสิบหกหารสิบสองได้แปดนะครับ ฝั่งนี้ก็เลยมีคำตอบเป็นแปด แปดก็เท่ากับ m หรือมีความหมายว่า m ก็เท่ากับแปดไม่ต้องแปลกใจถ้าตัวแปรจะอยู่ฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายนะครับมีความหมายเดียวกันนะครับ ต่อไปเลยนะครับที่ข้อสี่นะครับ ข้อสี่บอกว่าสี่สิบสองหารกับ A หารหกนะครับ ข้อนี้ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนรูปร่างมันนิดนึงนะครับในเครื่องหมายหารที่เคยบอกไว้ว่าเครื่องหมายหารมันดูแบบว่าจะคำนวณได้ยากเราแปลงมันก่อนนะครับ สี่สิบสองเท่ากับ A อย่างนี้ฮะเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นตัวเศษส่วนอย่างนี้หารด้วยหก มีขีดขีดทับหัวไอ้ตัวหกนี่เห็นไหมเหมือนหารโชะเข้าไป คราวนี้เราก็ทำการเล็งเลยครับว่าตัวแปรเนี่ย มันอยู่ตรงนี้ คือ A ตรงนี้ เราทำให้ A อยู่โดดเดี่ยวนะครับโดยการ ใช้คุณสมบัติอะไรนะครับอย่างเนี้ยมีขีดเส้นอยู่ตรงนี้ที่ครูเน้นอยู่เนี้ยบนหกเนี่ยแสดงว่ามันหารกันอยู่นะครับเราจะทำให้ ตัวหกกำจัดหายไปเราใช้คุณสมบัติของการคูณที่เท่ากันนะครับก็คือคูณหกเข้าไป ฝั่งนี้ก็คูณหกเข้าไปคูณหกไปตรงนี้นะครับ จะสังเกตว่าฝั่งขวาก็จะเป็นหกกับหกหารกันตัดกันก็เหลือหนึ่ง ตัดกันหายไปก็เหลือหนึ่งนั่นเองเสร็จแล้ว ฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นสี่สิบสองคูณหกนะครับ ครูคำนวณมาให้ละสี่สิบสองคูณหกได้สองร้อยห้าสิบสองนะครับ และฝั่งขวาก็คือ A นะครับคำตอบของข้อนี้ก็คือ A เท่ากับสองร้อยห้าสิบสองครับ ข้อที่ห้าครับ รูปแบบการหารเหมือนเดิมนะก็จะเป็น A หารเจ็ดสิบสองเท่ากับเก้าสเต็ปแรกครับแปลงมันก่อนนะถ้าเห็นเครื่องหมายหารอย่างนี้เปลี่ยนเป็นเศษส่วนจะง่ายนะครับต่อการทำ A หารเจ็ดสิบสองแบบนี้หน้าตาอย่างนี้เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆน้องก็จะเริ่มคุ้นแล้วว่าอ๋อ หารต้องเปลี่ยนเป็นรูปเศษส่วนพอเปลี่ยนเป็นรูปเศษส่วนเสร็จเหมือนเดิมที่ว่าตัวแปรตัวนี้คือตัว A เราต้องการให้ตัว A อยู่โดดเดี่ยวนะครับ เราก็ทำการ ใช้เจ็ดสิบสองที่หารอยู่ไปคูณทั้งสองข้างนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น A ส่วนเจ็ดสิบสองนะครับ เราก็ คูณเจ็ดสิบสองทั้งสองข้างนะครับ จะสังเกตเห็นว่าฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็น A หารเจ็ดสิบสองคูณด้วยเจ็ดสิบสองแล้วก็ตัดไป ตัดไปเหลือหนึ่งนะครับฝั่งซ้ายก็จะเป็น A นะครับ แบบนี้ มาต่อหน้านี้นะ A เท่ากับเก้าคูณเจ็ดสิบสองนะครับ เก้าคูณเจ็ดสิบสองได้หกร้อยสี่สิบแปด คำตอบของข้อนี้ ได้แล้ว A เท่ากับหกร้อยสี่สิบแปดนะครับ ข้อที่หกครับ k คูณยี่สิบสามเท่ากับสองร้อยสามสิบจากโจทย์นี้เห็นแล้วว่า มีตัว k เป็นตัวแปร เราตั้งท่าใหม่เลยครับเตรียมทำให้ k อยู่โดดเดี่ยว ลอกโจทย์นิดนึงนะครับเป็น k คูณยี่สิบสาม เท่ากับสองร้อยสามสิบนะครับ เราต้องการให้ตัว k อยู่โดดเดี่ยว ยี่สิบสามเป็นตัวที่มาอยู่ใกล้กับ k เราต้องทำให้ยี่สิบสามหายไปโดยใช้กฎของการหารเพราะว่ายี่สิบสามคูณอยู่ นะครับทำให้ยี่สิบสามหายไปก็มาหารโชบแบบนี้ อย่าลืมหารทั้งสองข้างนะครับ สิ่งที่ครูโก้เตือนนี่คือหลายคนพลาด หวังว่าน้องจะไม่พลาดนะครับ ยี่สิบสามกับยี่สิบสามหารกันตัดกันเหลือหนึ่งฝั่งซ้ายจึงเหลือแค่ k นะครับ ฝั่งขวาเป็นสองร้อยสามสิบหารยี่สิบสามนะครับคำตอบของมันก็คือ ยี่สิบสามตัดไปได้ก็เหลือสิบนั่นเองนะครับข้อนี้ก็ตอบ k เท่ากับสิบ ยี่สิบห้าคูณ a ครับเท่ากับสองร้อยนะครับข้อนี้ตัวแปรที่วงสีแดงตัวนี้นะครับเป็นตัวแปรหรือตัวไม่ทราบค่าเราต้องการให้เขาอยู่อย่างโดดเดี่ยวเราวงไว้ก่อนนะครับตั้งท่าเขาใหม่นะครับแล้วก็ลอกโจทย์สักทีหนึ่ง เราจะเห็นว่าตัวที่อยู่ข้างเคียงของ a ก็คือยี่สิบห้าเราทำให้ยี่สิบห้าหายไปโดยการหารนะครับเพราะเดิมเขาคูณกันอยู่เราต้องหาร คราวนี้เราจะไปต่อได้ไหมหรือเราจะทำไงต่อ เราต้องอย่าลืมหารทั้งสองข้างครับยังเน้นย้ำอยู่เหมือนเดิมนะครับ หารก็ต้องหารทั้งสองข้างนะครับเสร็จแล้วฝั่งซ้ายจะเป็นยี่สิบห้าตัวนี้กับยี่สิบห้าตัวนี้ตัดกันได้เลยนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็น A นะครับฝั่งขวาก็คำนวณกันครับสองร้อยหารยี่สิบห้า สองร้อยหารยี่สิบห้าได้แปด แปดจึงเป็นคำตอบของข้อนี้นะ ข้อที่แปด k คูณหนึ่งร้อยเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ครับ ตัว k เป็นตัวแปร หรือตัวที่ไม่ทราบค่าเราต้องการให้เขาอยู่โดดเดี่ยวนะครับเราก็ ทำการคำนวณโดยใช้หลักการคุณคุณสมบัติการเท่ากันของการ คูณหรือหารนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ทำให้ k อยู่โดดเดี่ยวโดยการ ทำยังไงครับ k k เนี่ยมันคูณกับหนึ่งร้อยอยู่เราทำให้หนึ่งร้อยหายไปครับโดยการเอาหนึ่งร้อยไปหาร และเหมือนเดิมหารทั้งสองข้างนะจ๊ะ พอเราหารเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้เราก็ จะเห็นว่าหนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยตรงนี้ตัดกันได้แล้วฝั่งซ้ายก็จะเหลือแค่ตัว K นะครับ ฝั่งขวา หนึ่งพันห้าร้อย หารหนึ่งร้อยนะครับคำนวณได้เลยโจะโชะโชะตัดกันไปได้สิบห้านะครับสิบห้าจึงเป็นคำตอบสำหรับ ข้อแปด มาต่อกันที่ข้อเก้าเลยนะครับข้อเก้านี้เขียนในรูปเศษส่วนให้ละแต่เรารู้แล้วว่า A หารแปดสิบเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบในความหมายของเศษส่วนตัวนี้ก็คือการหารนั่นเอง เมื่อเราต้องการให้ตัว A เนี่ยอยู่โดดเดี่ยว เราเห็นไหมครับว่าอยู่ใกล้ๆ A ในฝั่งเดียวกันคือแปดสิบใช่ไหม เราต้องทำให้แปดสิบหายไปตามหลักการเดิมๆของเรานะครับ A หารแปดสิบอันนี้คือโจทย์ให้มาฝั่งขวาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ทำให้แปดสิบหายไปนะครับแปดสิบมีไม้คานทับหัวอยู่อย่างนี้คือหารอยู่ เราเปลี่ยน นี่ครับเพิ่มคูณเข้าไป ชวบชวบ จะเห็นว่าฝั่งซ้ายสามารถตัดกันได้ โชะโชะ นะครับ ฝั่งซ้ายจึงเป็น A นะครับเท่ากับฝั่งขวาหนึ่งร้อยยี่สิบคูณแปดสิบได้คำตอบเป็น เก้าพันหกร้อย ครับ ก็ได้คำตอบเป็น เก้าพันหกร้อย มาถึงข้อสุดท้ายครับข้อสิบครับ y คูณหนึ่งร้อยยี่สิบเท่ากับหกร้อยครับ จะเห็นว่าตัวแปรอยู่ตรงนี้นะครับแล้วคูณอยู่กับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับทำให้หนึ่งร้อยยี่สิบหายไปซะโดยใช้หลักการ นี้เลยนะครับ y คูณหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับทำให้หนึ่งร้อยยี่สิบหายไปก็หารด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ฝั่งขวาเป็นหกร้อยนะครับ หกร้อยเฉยๆไหม หลายคนทักครูโก้ว่าเติมหนึ่งร้อยยี่สิบตรงนี้ด้วยสิครูฝั่งขวาถูกต้องครับนี่ทำมาหลายๆข้อแล้วน่าจะเริ่มชำนาญแล้วได้เป็นฝั่งขวาเป็นหกร้อยหารหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับฝั่งซ้ายหนึ่งร้อยยี่สิบกับหนึ่งร้อยยี่สิบตัดกันนะครับ ฝั่งซ้ายจึงเหลือ y นะครับและฝั่งขวาก็จะเหลือหกร้อยหารกับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับหกร้อยหารหนึ่งร้อยยี่สิบได้คำตอบเป็นห้านั่นเองนะครับ ก็จบไปครับสำหรับข้อสิบ ส่วน อี พี หน้าจะเป็นยังไง เดี๋ยวรับชมกันนะครับ